สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ ProGraphics on Tour ก็จะพาคุณมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
หลายคนก็เคยมากันบ่อยแล้วเนาะ
ใช่ส่วนมากภูเก็ตเขาจะมาหน้าร้อนเนาะ
มาหน้าร้อนมาหน้าหนาว
หน้าหนาวไม่มีครับหน้าหนาวไม่มี
ในช่วงที่ <laughs> ที่นี่ไม่มี
<laughs> ไม่มีครับมีร้อนกับฝน
ที่นี่มีแต่ร้อนร้อนกับฝน
ร้อนกับฝน ใช่ครับ
ก็หน้าฝนที่เรามากันเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วง low season
ใช่ครับ
คนก็จะมากันน้อยหน่อย แต่ว่าเราก็เห็นนักท่องเที่ยวพอสมควรนะ
ใช่ครับก็มีนักท่องเที่ยว
แต่อย่างหนึ่งที่ low season ดีก็คือว่า ค่าโรงแรมอะไรต่างๆ ก็จะถูกหน่อย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเรามาช่วง low season เนี่ยหลายคนก็บอกว่าไม่รู้จะมาเที่ยวอะไรกัน
จริงๆเขาบอกมีที่เที่ยวเยอะนะ
มันมีที่เที่ยวเยอะ
ครับ
เราก็เลยวันนี้ต้องมาหาเจ้าถิ่นนะครับ ให้พาเราไปเที่ยว วันนี้เราก็มากันที่ร้าน
ภูเก็ตอัลฟา
ภูเก็ตอัลฟาที่เป็นร้านเก่าแก่ของเมืองภูเก็ตนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาหาโกเอก
ครับ
นะครับ ให้โกเอกพาเราไปเที่ยวกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านแล้วก็ไปคุยกับโกเอกกันครับ ไปครับ
ครับ
โกสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
โกครับพอดีมาเที่ยวภูเก็ตกับหนึ่งมัน ทีนี้มากันก็หน้า low แล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าเออเราจะไปเที่ยวไหนดีปกติเรามาภูเก็ตเราเที่ยวทะเลใช่ไหมครับ
เนื่องจากเวลามันประมาณ5 โมงแล้ว เดี๋ยวว่าจะพาถ่ายพวก street แถวใน เมืองภูเก็ตนะฮะ มันจะมีพวก landmark อะไรต่างๆ ชาร์เตอร์เอย จนถึงหอนาฬิกาถนนถลางถนนซอยลมณี แล้วก็ถนนพังงา เดี๋ยวผมจะพาคุณบุ๋มกับคุณหนึ่งเดินถ่าย อาจจะถ่ายได้ถึงแสงเย็นนะฮะ แล้วก็โปรแกรมพรุ่งนี้ อาจจะต้องตื่นกันเช้าหน่อยนะฮะ
อือฮึ
ออกไปสักประมาณตี 5กว่า ถ้าอากาศดีนะฮะ มันจะไปถ่ายแสงเช้าที่สามช่อง
อืม
สามช่องมันจะเป็น สถานที่ผมว่าตากล้อง เกือบทั้งประเทศมั้งถ้าวิ่งมาทางนี้นะเขาจะต้องไปถ่ายหนึ่งในโปรแกรมที่ต้องไปถ่ายแสงเช้าที่สามช่อง
อืม
ที่สามช่องเนี่ยแสงเปลี่ยนไปในแต่ละฤดูไม่เคยเหมือนกันเลย ผมถ่ายที่สามช่องมา
อืม
ประมาณ 20 ปีนะประมาณ 20 ปี
อืม
ถ่ายเสร็จผมก็มาปริ้นกับ Epson เนี่ยปริ้นแล้วก็เอากลับไปให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านด้วย
คือคงไปถ่ายที่นั่นจนคนที่นั่นรู้จักหมดแล้ว
ครับเคย print size ประมาณ A1 ไปให้คุณยายคุณยายก็ตกใจว่าปริ้นยักษ์มากเลย
อืม
ประทับใจเลย <laughs> พอไปแถวนั้นจะถ่ายรูปทีป้าเรียกเลยล่ะ
ตกใจแล้วก็ มีคนว่ามึงไปทำทำไมเขาไม่มีที่แขวน
ครับ
หลังจากนั้นก็จะพาไปที่ ขุมเหมืองนะฮะขุมเหมือง ถ้ำทองหลาง นี่หลายๆคนก็บอกว่าเหมือนลูเซิร์น ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับยังไงก็ต้อง
ครับ
ให้ทั้งสองท่านไปลองดูว่ามันเหมือนจริงๆไหม ที่มันมีเสน่ห์อันหนึ่งคือถ้าแสงเปลี่ยนน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนสีตลอดเลยมีเป็นสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินขึ้นอยู่กับสภาวะแสงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองดูกันว่าเราจะโชคดีได้เจอน้ำที่มันสวยไหมนะครับโปรแกรมคร่าวๆคืออย่างนี้
อืม ครับ
โอเคครับไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับโกครับไปครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ
วันนี้โชคดีมากนะครับ บรรยากาศเหมือนฝนกำลังจะตกครับ อากาศก็เลยเย็นๆครับ เวลาเดินถ่ายรูปก็เลยชิลๆสบายๆกันเลยครับ ตลอดเส้นทางที่เราเดินนะครับ ก็เต็มไปด้วยร้านค้านะครับ แล้วก็ที่นี่ต้องบอกว่าคึกคักมากเลยครับ โดยเฉพาะซอยโรมานีนะครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยครับ
ต้องใส่เลยนะใส่ทับเสื้อนี้ไปเลยนะบรรยากาศท่องเที่ยว ใช่ไหม
อืม
เนี่ยทะเลใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงๆต้องซื้อมาก่อนแล้วนะ
<laughs>
เดินมาเจอคาเฟ่หนึ่งสวยและดูคลาสสิกมากเลยนะครับ เราลองเข้าไปดูกันดีกว่าครับนะครับ
เพราะว่าผมจำได้ผมเคยมาหาหมอที่นี่ตั้งแต่1924ผมเกิดปี1964คือตอนที่ผมมาหาที่ตึกที่มันเกิด
โอ้โห
มา40 ปีแล้ว
อืม
ตอนที่ผมมาหาหมอแต่นี่อ๋อนี่ชื่อโรงเรียนเนี่ยชื่อโรงเรียน จากโรงเรียนเป็นโรงพยาบาลแล้วกลับมาเป็นสมาคม100 ปี นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปอันหนึ่งของภูเก็ตเหมือนกัน
เป็นจุดเช็คอินเหมือนกันใช่ไหม
ใช่จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเนี่ยมันล้อกันกับตึกสีเขียวข้างหลัง รูปนี้ว่าตอนที่ในหลวงสิ้นพระชนม์เนี่ยอันนี้สวย ตรงนี้เรียกถนนดีบุกเป็นย่านไฮโซคนเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้ตึกแถวนี้จะเป็นตึกชิโนเหมือนกันแต่ว่าย่านคนรวยเมื่อก่อน
เป็น
ย่านคนรวย
ทำไมถึงเป็นย่านคนรวยครับโก
คือพวกในเหมืองพวกในเหมืองพวกในเหมืองอยู่ด้านนี้เป็นห้องแถวแต่ห้องแถวไฮโซนะกว้างๆลึกๆจะพามากินโอเอ๋วเจ้า
อ๋อในเหมืองยังไม่อยู่ทางด้านนี้อ๋อ
original เลย
โอ้เอ๋วนี้เขาทำอะไรทำจากยางแล้ว
ทำจากเม็ดคล้ายๆเม็ดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ยางกล้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เป็นเม็ด คนที่ทำโอเอ๋วอยู่บ้านด้านในลึกๆสุดๆเขาเคยเอาเม็ดให้ผมดูเดี๋ยวอยู่ในไฟล์ผมถ่ายรูปไว้เดี๋ยวมีรูปให้ดูว่าโอเอ๋วมาจากไหน
หรือ
เจ้านี้เป็นเจ้า original เลยนะเมื่อก่อนกลับจากโรงเรียนผมเลิกที่นี่เดินมานั่งกินที่นี่โอเอ๋ว
อ๋อ
สามถ้วย เอาหมดแล้วเหรอ ได้ไหม ใส่ถั่วแดงด้วย นั้นค่อยมาถ่ายออโทรทัศน์ออ CNN นี่ ใส่ถั่วแดงโอเอ๋วยังด้วยใช่ไหม โอเอ๋วถั่วแดงใช้มา
นี่เลยเขาเขียนเลยว่าคนละเจ้ากัน อันนี้คือถั่วแดงนะครับ
ถั่วแดง นี่ทำให้พิเศษนะปกติจี้เขาเก็บร้านแล้วนะเนี่ยแขก
โอ้ขอบคุณมาก
VIP มา
อันนี้คือโอเอ๋ว
เนี่ยโอเอ๋ว
เย็นชื่นใจเดียวหอม
หอมนะมันจะไม่ใช่วุ้นทีเดียวนะลื่นๆคอ
ลื่นๆคอดี
นุ่มกว่าเฉาก๊วย
อืม
นุ่มกว่าคนละแบบ
ขอถ่ายรูปด้วยนะไหนว่า
ช่วงที่เรามาถ่ายกันนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของ Pride Month พอดีนะครับ จะเห็นได้ว่าถนนหนทางที่นี่เนี่ยตกแต่งด้วยธงหลากสีเลยนะครับ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงมุมมหาชนนะครับ ตึกชิโนโปรตุกีสที่เป็นสัญลักษณ์ของย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ อรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้ฝนตกแต่เช้ากันเลย เดี๋ยวเราไปลุยถ่ายรูปกันต่อครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
บ้านสามช่องครับ
เป็นสามช่องเหนือ
ครับ
นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราขับรถกันมาแต่เช้าเลย อยู่ที่สามช่องใต้ไปสามช่องใต้กันก่อนนะครับ
ครับ
ก็เป็นมุมที่โกเขาบอกอ่ะก็คือโกเขาพาไปมุมที่ช่างภาพเวลาที่เขาลงมาที่ภาคใต้นะครับ ก็จะมาถ่ายรูปที่นี่กันก่อน
ครับตรงสามช่องใต้นี่จะเป็นคล้ายๆ เป็นหมู่บ้านที่ชาวประมงวิถีชีวิตของชาวประมงที่เขาอาศัยกันอยู่จริงๆเนาะ
ใช่แล้วก็ วิวก็สวยด้วย เพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นภูเขา
ครับ
คือตรงข้างหน้านี่มันคืออ่าวพังงา
อ่าครับ
เขาบอกเป็นอ่าวพังงา แล้วก็มองออกไปก็จะเป็นเห็นทิวเขาเห็นเมฆอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ พร้อมกับมีน้ำด้วย
ส่วนสามช่องเหนือเนี่ยจะเป็นในคล้ายๆท่าเรือ
เป็นท่าเรือ
ครับเป็นหมู่บ้านแล้วก็จะมีท่าเรือที่สามารถจะไปอีกฝั่งหนึ่งได้
ใช่ ใช่แต่ว่าเมื่อเช้าเราไปสามช่องใต้กันก่อนเนี่ยเพราะว่าเราจะไปเก็บพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ครับ
แต่โชคร้ายนิดนึงก็คือว่าฝนมันตก
ครับ
นะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ก็ได้เห็นบรรยากาศแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือมีเมฆมีก้อนเมฆเยอะๆมีเมฆหนาๆนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็เลยมาที่สามช่องเหนือ
แต่ข้อดีของที่นี่นะครับก็จะมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนชอบนั่งทานข้าวชมวิว
ครับ อ๋อมีร้านอาหารด้วย
มีแต่เป็นแพครับเยอะแยะเลยครับ
อ๋อ มีคาราโอเกะไหม
คิดว่าคงไม่มี
ไม่มี <laughs> อาจจะไม่เหมือนแพเมืองกาญ
<laughs> เมืองกาญ
นะครับ ก็ถ้าใครมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ จริงๆ ตรงนี้มันอยู่ที่จังหวัดพังงาคืออยู่ติดกับภูเก็ต
ครับก็ข้ามสะพานสารสินมานิดนึง
ก็ขับรถมา ใช่ก็ขับรถออกมาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะก็จะได้เห็น
ครับ
วิวทิวทัศน์ที่ ต้องบอกว่าช่างภาพ landscape ชอบกันมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราจะถ่ายรูปไปฝากแล้วกัน
ครับ
นะครับ รูปสวยมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ ไปครับ ครับตอนนี้โกก็พาเรามาเที่ยวที่ไหนนะครับ
เหมืองหินทับปุดถ้ำทองหลางครับ
อ๋อที่นี่ก็จะอยู่ที่จังหวัดพังงาใช่ไหม
จังหวัดพังงาตำบลทับปุดตำบลนะตำบลทับปุด
ข้างหลังที่เราเห็นนี่ก็จะเป็น
เป็นบึงมาจากเหมืองหินเก่า
บึง ครับ
ที่เขา ขุดแร่เอ้ยที่เขาระเบิดหินนะเนาะที่เขาระเบิดหินแล้วก็มันเป็นขุมน้ำขึ้นมา
อ่าฮะ
อันนี้คนประดิษฐ์ขึ้นมา
แต่สีสวยมากเลยครับ
สีฟ้าสวยมากเลย
ใช่ครับอย่างเอาสีเอาน้ำเอาสีผสมน้ำเทลงไปเลยอ่ะ
สีฟ้า
คือถ้ามอง layout นี้ไปนี่เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย มันขึ้น
สวยมาก
แล้วก็แต่ละวันมันจะเปลี่ยนสีนะครับตามสภาวะแสงสภาวะอากาศ
ครับ อืม
บางทีก็เป็นสีฟ้า ฟ้าแบบฟ้าตอแหลเลยเนาะเหมือนฟ้า
ครับ <laughs> เหมือนเราดึงสีจาก Photoshop เลย
Photoshop เลย นะ ใช่ใช่เหมือนฟ้า
ครับ
Photoshop ฟ้าตอแหลแล้วก็บางวันก็เป็นสีเขียว แต่วันนี้ก็กลางๆนะมันไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่เขียวแต่มันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปกันดีกว่าครับครับ
ได้ครับ
โอเคครับไปครับ อารมณ์คล้ายๆปางอุ๋งอะแต่ว่าสีสวยกว่า
ตอนนี้ก็ถึงเวลามื้อเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่หาดราไวย์ครับ โกเอกบอกว่าที่นี่อาหารทะเลสดมากครับ และที่สำคัญแกก็โทรสั่งปลาตัวใหญ่ไว้ให้เราแล้วครับ
ครับอันนี้ปลาอะไรครับ
นี่ปลาเก๋าครับ
เก๋าเสือ เก๋าเสือ
เก๋าเสือครับ ตอนนี้กี่กิโลครับเนี่ย
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
2 กิโลครึ่ง
2 โลครึ่ง
นะครับโอ้โห วันนี้เราจะทำเมนู
นี่ปาก ไส้เหรอ
ปลาเก๋าครับวันนี้
เราก็จะเอาอันนี้ไปให้ที่ร้านเขาทำ
ใช่ครับ
เอาแกงส้มหัวแกงส้ม ทอดกระเทียมสักท่อนหนึ่ง
นะครับ ตัวใหญ่ๆเลย
นึ่งซีอิ๊วสักท่อนหนึ่งเดี๋ยวนึกดู
ตรงกลางนึ่งซีอิ๊วหางทอด
ตรงกลาง หางทอดอย่างนี้นะคุณบุ๋มเราจะเอาหัวแกงส้มนะท่อนหางทอดแล้วตรงกลางเรานึ่งซีอิ๊ว
ครับ
3 เมนูตัวนี้เนาะ
คิดค่าทำยังไงครับเนี่ย
แกงส้มนี่คิดเป็นหม้อค่ะหม้อละ150แล้วก็อันนี้เมนูละ100
อ๋อ
100
อ๋อ
นะ
โอเค
ไป
ราคามิตรภาพ
เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ
ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยเป็น
ที่หาดราไวย์นะครับจะเต็มไปด้วยร้านอาหารทะเลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วอาหารทะเลที่นี่ก็สดมากๆด้วย เราสามารถเดินช้อปปิ้งแล้วเอาไปที่ร้านเขาทำได้เลยนะครับ ดูอย่างพี่หนึ่งสิครับ ได้กั้งตัวเป็นๆมาเลยครับ อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าทานมากทีเดียวครับ พวกเราขอตัวลุยกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอิ่มข้าวมื้อนี้เสร็จแล้ว เราไปพักผ่อนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับ อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้เรามีนัดกันที่ภูเก็ตอัลฟานะครับเราจะลองเอารูปไปพิมพ์กันดูครับ สำหรับภูเก็ตอัลฟาตั้งอยู่บนถนนถลางในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตที่นี่เป็นศูนย์บริการรับซ่อมคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่อง Mac PC มือถือ iPhone iPad โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่ม Apple ที่นี่จะมีความชำนาญมากเป็นพิเศษครับที่นี่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานกว่า 35 ปีนะครับโดยคุณเอกวัฒน์หรือว่าที่คนภูเก็ตเรียกกันว่าโกเอกนะครับโกเอกเป็นคนที่ชื่นชอบในศิลปะการถ่ายภาพมากๆเลยนะครับจนถึงกับเปิดร้านบริการรับพิมพ์ภาพคุณภาพสูงแบบ fine art เมื่อประมาณ 20 ปีก่อนนะครับเพราะว่าหาร้านพิมพ์ภาพ fine art ดีๆได้ค่อนข้างยากครับปัจจุบันต้องบอกว่าภูเก็ตอัลฟาเป็นร้านรับพิมพ์ภาพแบบ fine art ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในภาคใต้เลยนะครับ มีทั้งศิลปินชาวไทยและชาวต่างประเทศมาใช้บริการอยู่เป็นประจำครับ สำหรับวันนี้โกก็เตรียมกระดาษชนิดพิเศษไว้ให้เราลองพิมพ์กันด้วยเราลองไปฟังคำแนะนำจากโกกันเลยครับ
พวกรูปที่สีมันมีเฉดเราเล่นกับ shadow เนี่ยกระดาษ fine art มันก็จะสวย แต่ถ้าไอ้รูปสีจริงๆเนี่ย fine art ก็สวยแบบ fine art นะแต่ต้องเป็นรสนิยมของคนนะแต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขายังชอบสีแบบ
อ่า
สีของ photo มากกว่าแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาชอบเสพ อะไรที่มันละเมียดละไมละมุนละไมเนี่ยมันก็จะได้กระดาษ fine art จะได้สีที่นุ่มนวลกว่าแต่มันไม่จี๊ดจ๊าด dynamic ไม่ได้กว้างมากกล้ามหมึกไม่ได้กว้างมาก
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเลือกกระดาษเป็น
เนี่ย
fine art นี่จะ พิมพ์ภาพประเภทไหน
ถ้า fine art นี่ส่วนใหญ่จะเป็นกึ่งกึ่งศิลปินนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจเรื่องศิลปะเข้าใจ
อืม
อารมณ์ของภาพ
ครับ
เข้าใจอารมณ์ของภาพเข้าใจความรู้สึกของภาพ
อืม
เขาอยากได้ความรู้สึกของภาพที่ มันกึ่งกึ่งภาพวาดอะเนาะกึ่งกึ่งภาพวาดเป็นงานศิลปะก็จะใช้กระดาษ
ครับ
fine art ที่สัมผัสมานะ
ครับ
ที่สัมผัสมาแต่ว่าคนทั่วไป 99% ก็ยังชอบเป็นกระดาษ photo
อืม
เป็นกระดาษ photo แต่
กระดาษ fine art ก็คือมันจะไม่มัน
เนี่ยเหมือนรูปในตัวอย่างในร้านเนี่ย
เป็นกระดาษด้านครับ ครับ
ผมใช้กระดาษ fine art ซึ่ง มันละเมียดละไมมันนุ่มนวลมันอ่อนโยน
ครับ
อย่างนั้นมากกว่ามันสวยนุ่มๆ โอ้โหสวยสวยมากเลย คมคมกริบเลยแล้วสีก็มาจริงๆ
โกครับอันนี้ตัวนี้มันคือกระดาษอะไรครับโก
ตัวนี้เป็นกระดาษ fine art ของ Epson นะครับ มันเป็นกระดาษที่ acid free ด้วยมันไม่มีกรดอะไรต่างๆอยู่ในตัวกระดาษทำให้เก็บได้นานมากแล้วก็การแสดงผลของสีลงได้ลึกจริงๆลงสีได้ลึกจริงภาพเนี่ยเหมือนมี3มิติออกมาเลย
ใช่ครับโก คืออารมณ์มันจะแตกต่างกับกระดาษ photo ที่ผมเห็นกันบ่อยๆเลยอะ
มันไม่วาว
มันจะไม่เหมือนแบบนั้นเลยอะ ครับ
มันไม่ shiny นะแต่มันมีมิติมากมีมิติมาก
แต่มันมีมิติมากนะครับ มันมีความลึกของรูปต่างๆ
เนี่ยถ้าลูกค้าทำไฟล์มาดีๆเนี่ยคุณภาพงานจะได้อย่างนี้จริงๆแล้วสีก็เป็นธรรมชาติตัวสีต่างๆเป็นธรรมชาติ
อืม
มันมีความลึกของสีได้หมดเลย มันเหมือนกับกระดาษ photo ดีๆนะแต่ว่ามันยังมี texture ของตัวเนื้อกระดาษด้วยเหมือนกระดาษวาดเขียนนะถ้าไฟส่องดูเราจะเห็นมันจะมีเนื้อคล้ายกระดาษ มันเป็นกระดาษเหมือนงานศิลปะอันหนึ่งเลย
อ๋อ เห็นไม่บ่อยมากเลยครับกระดาษประเภทนี้
ครับมีคนใช้น้อยคนเขาไม่เคยมาลองใช้กระดาษพวกนี้ดู
อืม
มันสวยมากครับ happy happy เนี่ยภาพนี้ก็เหมือนกัน แจ๋วมากๆเลยเนี่ยคุณหนึ่ง
โอ้โหมันมีลายมันมีมิติแบบว่า
เนี่ย ของหิน
เหมือนมันนูนขึ้นมาจริงๆเลยครับ
ใช่ใช่มันมีเหมือนมี depth เนี่ยคนก็ถูกลอยออกมาจากด้านหลัง
ครับ เอาจริงๆนะครับกระดาษแบบนี้จริงๆผมไม่ค่อยได้เจอร้านที่มีกระดาษแบบนี้เนาะแต่ถ้ามาภูเก็ตอัลฟ่าเนี่ยของโกมีกระดาษให้เลือกหลากหลายเลยครับ
ครับผมจะมีทั้งกระดาษ fine art กระดาษ photo ธรรมดามีทั้ง canvas นะฮะเป็นผ้า canvas gauze หรือว่า canvas
อ๋อแบบนี้นะครับ
แบบใช่แบบ matte นะฮะแบบด้านนะครับแต่ถ้า
อืม
งานที่ดีที่สุดจริงๆเนี่ยสำหรับผมในวันนี้นะผมว่ากระดาษ fine art เนี่ย แจ๋วมากๆเลยพอพิมพ์เสร็จเนี่ยจะแนะนำว่าให้ไปทำเป็นกรอบที่มี border รองข้างล่างดีกว่าตัวนี้ก็พิมพ์ด้วยกระดาษ
ครับ
fine art ของ Epson เหมือนกันจะมี texture ในเนื้อกระดาษด้วย นะฮะ
อืม
แล้วก็หมึกของ Epson เก็บไว้ได้นานเกินกว่า100ปี
ครับ
นะฮะตามสภาวะแสงเงื่อนไขที่เขากำหนดในเว็บไซต์นะ
ครับแต่บอกได้เลยว่า รูปมันสวยกว่ากระดาษที่ผมเคยพิมพ์กันปกติเลยอะ ถึงว่าศิลปินก็นิยมใช้กระดาษประเภทนี้กันเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
คือคนไทยพวกเรา ไม่รู้กันน้อยนะเพราะไม่เคยลองด้วยแหละคิดว่าไม่เคยเอามาลองกัน
ก็ถ้าอยากทำงานแบบนี้เอาไฟล์มานั่งปรึกษาโก
ยินดีครับยินดีแล้วก็มาพูดคุยกันว่าเราจะ
นะครับ ครับ
พิมพ์บนกระดาษอะไรยังไงจะพิมพ์อะไรแค่ไหนยังไง
อืมก็จะที่นี่ก็จะบริการเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยปริ้นให้ด้วย
ครับครับครับยินดีครับ
อ่าฮะโอ้ครบวงจรจริงเลยครับ
ครับวันนี้ก็ได้รูปเยอะเลยนะ
ครับ
รูปสวยๆนั่นเลย
ชอบมากเลยครับไม่
จริงๆอยากจะเป็นทุกรูปเลย
ใช่ครับ
พอเจอกระดาษแบบนี้นะครับก็โอ้โหให้ความรู้สึกที่แบบแตกต่างจากรูปโฟโต้ทั่วไป วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
โกเอกนะครับ จากภูเก็ตอัลฟา
ครับ
ครับ
นะครับถ้าใครต้องการใช้บริการต้องการคำปรึกษาเรื่องการพิมพ์รูปสวยๆนะครับหรือว่าเอารูปไปทำแกลเลอรี่อะไรต่างๆนะมาที่ภูเก็ตอัลฟา
ครับ หรือ ผ่านมา
ผ่านมา
ผ่านมามาถามก็ได้ว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่จะไปเที่ยวที่ไหน <laughs> แวะมาถามมาคุยกันได้ครับ
แต่โกไม่ได้รับพาเที่ยวนะอันนี้เป็นเคสพิเศษเฉยๆนะครับก็ขอขอบคุณโกเอกมากนะครับ
ไม่ได้มาเที่ยว ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณหนึ่งกับคุณบุ๋มเหมือนกันนะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนหลังจากพวกเรารู้จักกันประมาณ20 ปีนะฮะแล้วก็สนุกมากครับที่เราได้ไป
ครับ ครับ
เที่ยวพังงาด้วยกันได้กินอาหารอร่อยๆด้วยกันนะ
ครับ
ครับ
รู้สึกดีใจและยินดีอย่างยิ่งที่ ได้ต้อนรับนะฮะได้มาสนุกได้มีความสุขด้วยกันนะฮะถ้าวันหน้ามีโอกาสอะไรก็เชิญเรียนเชิญ
ครับ นะครับมารบกวนอีกแน่นอนครับโกครับ
มาเจอกันอีกมากินมาเที่ยวด้วยกันนะฮะ
<laughs>
ครับ
รู้จักกันจนเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับนะรู้สึกดีใจดีใจที่มานะครับโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับโก
ลาเลยครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราทีมงาน ProGraphics ทางช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ
ครับ
แล้วก็คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับ
บริษัท V Mount and Trim นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการทำธุรกิจเกี่ยวกับ
บริษัทวีมาแอนทีม
photo หรือว่าธุรกิจร้านถ่ายภาพ
ครับ
ก็ปรึกษาเข้าไปที่ V Mount and Trim ได้เลย
ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ